ยินดีต้อนรับสู่ Car Modification ช่องที่พาคุณไปพบกับข่าวสารล่าสุด รีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุด หากคุณรักรถและอยากรู้ว่ารถแห่งอนาคตจะหน้าตาเป็นอย่างไร ที่นี่คือที่ที่ใช่สำหรับคุณและวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Toyota HR-V 2026 SUV ขนาดกระทัดรัดรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นมาเพื่อตั้งมาตรฐานใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะ Toyota HR-V ถือเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของตลาด SUV ขนาดเล็กด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานความอเนกประสงค์และความคุ้มค่ากลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของทั้งครอบครัวคนรุ่นใหม่และผู้ที่ต้องการรถที่ขับง่ายใช้งานได้หลากหลาย แต่กับรุ่นปี 2026 นี้ Toyota ยกระดับไปอีกขั้นเปลี่ยน HR-V ให้กลายเป็นรถที่ทั้งหรูทันสมัยและล้ำอนาคต เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota HR-V 2026 มาพร้อมเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและบุคลิกที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าทรงใหม่ขนาดใหญ่ ลายตะแกรงสปอร์ตพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวที่เชื่อมต่อกับเส้นตัวถังได้อย่างลงตัว กันชนถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตดุดัน ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบบาร์ยาวเชื่อมถึงกันเพิ่มความหรูหราและความทันสมัย ล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ 17-19 นิ้วทำให้ HR-V ใหม่โดดเด่นไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือทางไกล ห้องโดยสารก็ถูกยกระดับเช่นกันภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงมากขึ้น พร้อมงานออกแบบสไตล์มินิมอลที่เน้นความทันสมัยและสบายตา หน้าจอกลางลอยตัวขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายจับคู่กับหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด 10 นิ้ว เต็มรูปแบบรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ทำให้รถพร้อมอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ตลอดเวลา ในเรื่องพื้นที่ใช้สอย Toyota HR-V 2026 ก็ยังคงตอบโจทย์เช่นเคยด้วยฐานล้อที่ยาวขึ้นทำให้ห้องโดยสารกว้างกว่าเดิม โดยเฉพาะพื้นที่วางขาสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง อีกทั้งยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระใหญ่ขึ้น พร้อมระบบเบาะนั่งปรับพับอเนกประสงค์ Magic Seat ที่ปรับได้หลากหลายช่วยให้ใช้งานได้ทั้งสำหรับการเดินทางและบรรทุกของในชีวิตประจำวัน สำหรับขุมพลังรุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรใหม่ที่แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม แต่ไฮไลท์สำคัญคือรุ่นไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัด คาดการณ์ว่ารุ่นนี้จะทำอัตราสิ้นเปลืองได้เกือบ 20 กิโลเมตรต่อลิตร หรือราว 50 ไมล์ต่อแกลลอนเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน SUV ที่ประหยัดที่สุดในกลุ่ม นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าโตโยต้าจะเพิ่มระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะในการลุยทางไกลและพื้นที่ทุรกันดารทำให้ HR-V 2026 ขับได้มั่นใจทั้งในเมืองทางด่วนหรือการเดินทางออกต่างจังหวัด ด้านความปลอดภัย Toyota HR-V 2026 ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense 3.0 เป็นมาตรฐานมาพร้อม Cruise Control แบบปรับตามรถคันหน้า ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน รวมถึง Blind Spot Monitor และกล้องรอบคันรุ่นใหม่นี้ยังเพิ่มระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ และระบบช่วยป้องกันการชนขณะเลี้ยวที่ทางแยก ส่วนราคานั้นแม้โตโยต้ายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ราว 900,000 บาทต้นๆ หรือประมาณ 27,000 ดอลลาร์ขึ้นไปจนถึงราว 1.2 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปและรุ่นไฮบริดซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ สรุปแล้ว Toyota HR-V 2026 ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดาแต่คือการยกระดับใหม่หมดจดทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยสมรรถนะและความคุ้มค่า หากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกระทัดรัดคันใหม่ที่ครบเครื่อง รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota HR-V 2026 ชอบดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีใหม่หรือรุ่นไฮบริดมากที่สุด คอมเมนต์บอกเราได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Modification เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกัน